ในช่วงปลายทศวรรษที่ 2540 ประเทศไทยกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง และความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรง ความขัดแย้งนี้เกิดขึ้น บนพื้นฐานของความแตกต่างทางความคิด และอุดมการณ์ระหว่างกลุ่มการเมือง ที่มีอำนาจ และกลุ่มที่ต่อต้าน รวมถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และสังคม ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเด็ดขาด ความไม่พอใจในระบบการเมืองเดิม และความตรึงเครียดในสังคม ส่งผลให้เกิดแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง ทั้งในวงการทหาร สถาบันกษัตริย์ และกลุ่มพลังประชาชนที่หลากหลาย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้นั้นเป็นส่วนหนึ่งของกระแสสังคม ที่นำไปสู่การรัฐประหารครั้งสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย ในปีพุทธศักราช 2549 ที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ไปอย่างถาวร การขึ้นสู่อำนาจของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร นั่นเป็นบทพิสูจน์ของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ในยุคหลังวิกฤตต้มยำกุ้ง ทักษิณซึ่งเริ่มต้นชีวิตทางการเมืองในฐานะนักธุรกิจ และเจ้าของบริษัทโทรคมนาคม ได้เข้ามาสู่สนามการเมืองและก่อตั้งพรรคไทยรักไทย และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วจากฐานเสียงประชาชนชนบท ด้วยนโยบายประชานิยม และการผลักดันโครงการต่างๆที่ช่วยลดความยากจน และเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนในระดับรากหญ้า ทักษิณได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง ที่หลายคนปรารถนา อย่างไรก็ดี การขึ้นสู่อำนาจของเขา ก็ไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มชนชั้นนำเก่า และสถาบันทหาร ที่มองว่าตัวเขานั้นสร้างอำนาจทางการเมืองในรูปแบบใหม่ ที่ท้าทายโครงสร้างอำนาจเก่าอย่างมาก ข้อกล่าวหาต่างๆอาทิเช่น การทุจริตคอร์รัปชัน การใช้อำนาจอย่างไม่เป็นธรรม และการแทรกแซงสื่อมวลชน ถูกนำมาใช้เพื่อบั่นทอนความนิยม และความน่าเชื่อถือของสายตาสาธารณชน ในขณะเดียวกัน กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย หรือที่เรารู้จักกันในชื่อพันธมิตร ได้กลายเป็นเวทีที่รวมตัวผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายและวิธีบริหารของทักษิณ พันธมิตรมีความหลากหลายทางภูมิหลัง ทั้งกลุ่มนักธุรกิจ ชนชั้นกลาง ข้าราชการ และกลุ่มนักการเมืองเก่า ความเคลื่อนไหวของพวกเขาเหล่านี้นั้น มีเป้าหมายเพื่อกดดันให้รัฐบาลทักษิณลาออกผ่านการชุมนุม และการแสดงออกทางการเมืองในรูปแบบต่างๆแต่ในอีกแง่มุมหนึ่ง คือการสร้างความแตกแยกในสังคมไทย และเพิ่มความรุนแรงของความขัดแย้งทางการเมืองให้ทวีความซับซ้อนยิ่งขึ้น วันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่โลกการเมืองไทยต้องจารึกเอาไว้ เมื่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือว่าคณะรัฐประหารที่นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน ผู้บัญชาการกองทัพบกณเวลานั้น ได้เคลื่อนไหวทำการรัฐประหารอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพอย่างสูงสุด เพื่อยึดอำนาจทางการเมือง และควบคุมสถานการณ์อย่างเด็ดขาด รัฐประหารครั้งนี้ไม่ได้เพียงแต่ทำให้รัฐบาลทักษิณต้องพ้นออกจากตำแหน่ง แต่ยังทำให้ประชาธิปไตยของประเทศไทยนั้น ต้องเผชิญกับจุดเปลี่ยนที่ไม่อาจจะย้อนกลับได้ คณะรัฐประหารภายใต้การนำโดยพลเอกสนธิได้จัดตั้งรัฐบาลชั่วคราว และนำเสนอมาตรการหลายอย่างที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการใช้อำนาจนอกระบบ เพื่อควบคุมสถานการณ์ทางการเมือง และขัดขวางกระบวนการประชาธิปไตยตามระบอบรัฐธรรมนูญ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อน ระหว่างกองทัพ การเมือง และกลุ่มผลประโยชน์ภายในประเทศ ซึ่งไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้โดยง่าย ผลกระทบจากการรัฐประหารในปีพุทธศักราช 2549 ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อระบบการเมืองไทยในระยะยาว ความเชื่อมั่นในประชาธิปไตย สถาบันทางกองทัพได้รับการยกย่อง และวิพากษ์วิจารณ์ไปพร้อมกัน ความขัดแย้งทางอุดมการณ์และการแบ่งขั้วทางการเมืองที่เพิ่มสูงขึ้น สร้างบรรยากาศที่เต็มที่ไปด้วยความไม่แน่นอน และความตรึงเครียดในสังคมไทย ที่ยังคงรอการปฏิรูปและการปรับปรุง เพื่อให้เกิดสมดุลระหว่างอำนาจรัฐและเสียงของประชาชน ความท้าทายที่สำคัญคือ การหาวิธีที่จะรวมกลุ่มคนที่แตกแยก และสร้างความเข้าใจร่วมกันในสังคม เพื่อให้เกิดประชาธิปไตยไทยที่เติบโตและพัฒนาไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ในมุมมองทางประวัติศาสตร์ การรัฐประหาร 2549 ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของการเมืองไทยเท่านั้น แต่เป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนถึงความซับซ้อนของการเมืองไทยในยุคสมัยใหม่ ซึ่งไม่สามารถที่จะแยกออกจากปัจจัยทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมได้อย่างชัดเจน คำถามที่ยังคงอยู่ในใจของผู้คน และนักวิเคราะห์ทางการเมือง คือ เราจะสามารถสร้างระบบทางการเมืองแบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงได้อย่างไร และบทบาทของประชาชนในการเปลี่ยนแปลงสังคมจะเป็นอย่างไร เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และการย้อนรอยประวัติศาสตร์ เหตุการณ์การรัฐประหารครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เพื่อทบทวนอดีต แต่เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงรากเหง้า และปัญหา และความท้าทายที่ยังคงดำรงอยู่จนถึงปัจจุบัน การเรียนรู้จากอดีต จะช่วยให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามไปสู่อนาคตด้วยความระมัดระวังและมีสติปัญญา เพื่อสร้างความยุติธรรม เสรีภาพ และประชาธิปไตยที่ยั่งยืนสำหรับคนไทยทุกคน ในโลกของการเมืองไทย ก่อนการรัฐประหาร 2549 บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด และความไม่แน่นอน ความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และสังคม ที่เกิดขึ้นหลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 40 ได้สร้างช่องว่างให้นักการเมืองใหม่ ที่พร้อมที่จะเดินเข้ามาเติมเต็ม ความต้องการของประชาชนในชนบท และคนในเมืองที่ยังถูกทอดทิ้งจากการพัฒนา ทักษิณชินวัตรคือหนึ่งในบุคคลนั้น ที่ถือโอกาสนี้ ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในอำนาจทางการเมือง ทักษิณมีพื้นฐานจากธุรกิจโทรคมนาคมที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เขาได้สร้างภาพลักษณ์ของผู้นำที่ใกล้ชิดกับประชาชน และเข้าใจปัญหาคนชนบทอย่างแท้จริง เมื่อก้าวขึ้นสู่สนามการเมือง กับพรรคไทยรักไทย ในปี 2544 เขาได้เสนอแนวทางประชานิยม ที่เน้นการแก้ไขปัญหาความยากจน และสร้างโอกาสทางสังคมให้กับคนส่วนใหญ่ นโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้าน และการลดค่าครองชีพที่เป็นจุดเด่น และได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ถูกเมินเฉยจากรัฐมาก่อน ในขณะที่รัฐบาลทักษิณ ได้รับความนิยมจากประชาชนบางกลุ่ม กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับเขา ก็เริ่มที่จะรวมตัวกันมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ที่ก่อตัวขึ้นในปี 2548 เป็นกลุ่มที่รวมตัวกัน จากหลายวงการ ไม่ว่าจะชนชั้นกลาง นักธุรกิจขนาดใหญ่ นักการเมืองเก่า และกลุ่มข้าราชการ พันธมิตรประกาศว่า พวกเขาจะต่อสู้เพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตย และความยุติธรรมในสังคม แต่ในขณะเดียวกัน ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ว่ามีแรงจูงใจทางการเมืองแอบแฝง และใช้ความรุนแรงเพื่อเป็นเครื่องมือในการกดดันรัฐบาล ท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้ กองทัพ ซึ่งเป็นสถาบัน ที่มีบทบาททางอำนาจมาอย่างยาวนานในประเทศไทย ก็เริ่มที่จะมีบทบาทมากขึ้น ในการแทรกแซงทางการเมือง พลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน ผู้นำทหารในเวลานั้น ได้รับความไว้วางใจ และอำนาจ ในการนำการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ซับซ้อนนี้ ไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในเช้าวันที่ 19 กันยายน 2549 การรัฐประหารก็ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเฉียบขาด กองทัพได้เคลื่อนกำลังเข้ายึดสถานที่สำคัญของรัฐบาล ยึดสื่อมวลชน และสั่งให้รัฐบาลทักษิณพ้นจากตำแหน่งภายในเวลาอันสั้น คณะรัฐประหารภายใต้การนำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน ได้แสดงให้เห็นถึงบทบาทของกองทัพในฐานะผู้กำหนดทิศทางทางการเมือง ที่ไม่ใช่เพียงแค่รักษาความสงบ แต่รวมถึงการควบคุม และการชี้นำการเมืองไทย ในทางสายตาที่ตนเองเห็นว่าเหมาะสม โดยผ่านการออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่ลดบทบาทของฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้ง และเพิ่มอำนาจให้กับสถาบันนอกระบบ ในช่วงเวลานั้น สังคมไทยถูกแบ่งแยกออกเป็นสองขั้วได้อย่างชัดเจน การเมืองกลายเป็นสนามรบ ระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนประชานิยมของทักษิณกับกลุ่มชนชั้นกลางและชนชั้นนำเก่าที่มองว่าการปฏิรูปของทักษิณคือภัยคุกคามต่อโครงสร้างอำนาจ และผลประโยชน์ของตัวเอง ความขัดแย้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนในเวทีทางการเมืองอย่างเปิดเผย แต่แฝงอยู่ในทุกพื้นที่ของชีวิตประจำวัน เช่น การแบ่งกลุ่มทางสังคม การเลือกสื่อ การถกเถียงในครอบครัว และแม้กระทั่งความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนเดียวกันเอง แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือ การรัฐประหารครั้งนี้นั้น เป็นการสร้างบรรทัดฐานให้กับกองทัพ และสถาบันนอกระบบ ให้กลายเป็นผู้ที่ทรงอำนาจสูงสุดในการเมือง อย่างไม่เป็นทางการ โดยเฉพาะการใช้เหตุผลด้านความมั่นคง เป็นข้ออ้างในการกดดันฝ่ายตรงข้าม และขจัดอุปสรรคทางการเมือง ทั้งที่ในทางกลับกัน สิทธิและเสรีภาพของประชาชนก็ถูกลดทอนไปอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ดี แม้ว่าการรัฐประหารจะสามารถยุติอำนาจของทักษิณได้ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ก็ไม่สามารถที่จะดับไฟแห่งความต้องการประชาธิปไตย และความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยได้ ย้อนกลับไปดูว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ ประเทศไทยก็ยังคงต้องเผชิญกับความไม่สงบทางการเมืองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งการชุมนุมใหญ่ การประท้วงในเมือง และการประทะกันระหว่างฝ่ายต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นั้นก็สะท้อนให้เห็นถึงการบังคับใช้กำลังทหาร และการรัฐประหารไม่ใช่ทางออกที่แท้จริงของปัญหาทางการเมือง ในท้ายที่สุด ประชาธิปไตยไทยก็ยังคงเป็นเส้นทางที่ยากลำบาก และการเปลี่ยนแปลงที่ต้องมาจากการสำนึก และมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงผู้นำทางการเมือง หรือการควบคุมอำนาจโดยสถาบันนอกระบบ การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย คือการต่อสู้กับโครงสร้างอำนาจที่ซับซ้อน ทั้งในระดับท้องถิ่น และระดับชาติ ซึ่งต้องอาศัยความอดทน ความเข้าใจ และความกล้าหาญจากทุกฝ่ายในสังคม การรัฐประหารในปี 49 ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ทางการเมืองเท่านั้น แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่า ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของประชาธิปไตยไทย ความท้าทายของอำนาจนอกระบบ และความต้องการการปฏิรูปเชิงลึก เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า สำหรับประเทศไทยนั้น อนาคตของประชาธิปไตย ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องสู้ และร่วมมือกันอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้เสียงของประชาชนได้ถูกได้ยิน และระบบการเมืองก็สามารถที่จะสร้างความยุติธรรมและเสรีภาพได้อย่างแท้จริง และในตอนท้ายนี้ เราก็จะต้องย้อนคำถามกลับมาถามตัวเองว่า ประชาธิปไตยไทย จะสามารถที่จะก้าวผ่านบททดสอบอันหนักหน่วงนี้ไปได้หรือไม่ หรือว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกครั้ง ในเมื่ออำนาจนอกระบบยังคงแข็งแรงเกินกว่าเสียงของประชาชน จะทลายลงได้อย่างไร หรือนี่คือโจทย์ของสังคมไทย ที่ต้องร่วมกันหาคำตอบ เพื่อก้าวสู่อนาคต ที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนคน แต่เปลี่ยนระบบ และสร้างประเทศ ที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง
เรายืนยันกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งว่า เราไม่ต้องการที่จะสืบทอดอำนาจ นะครับยืนยันตรงนี้ให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งเพื่อ จะได้ทำให้สังคมที่กำลังกังวลหรือหนักใจนั้นได้มีความมั่นใจนะครับว่าพวกเรานั้นทำไปด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรมเพื่อชาติบ้านเมืองโดยแท้จริงครับอันนี้เป็นโครงการตัวอย่าง
เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ผมกล้ายืนยันครับว่า นายกรัฐมนตรีที่พี่น้องไว้ใจคนนี้รับรองว่าไม่ทำผิดกฎหมายไม่ทำเสื่อมจริยธรรมเด็ดขาดครับ